เอาแล้วผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมอยู่ผม mawinchannel นะครับวันนี้ก็เนื่องจากที่พวกผมจะเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็พอเปิดเทอมไปแน่นอนว่ามันต้องมีรอดออย่างแน่นอนนะครับรอดอก็เลยใส่ชุดนี้มานะเพื่อเตรียมการ <laughs> รอดอเออนั่นแหละนะครับ เราก็จะลง rank เออให้ master แบบเหมือนเดิม
วันนี้อยู่กับ
ชิวๆนะรอดออย่าไปกลัว รอดอ
Master เกรดสามเมื่อวาน <laughs> โคตรตึง
ไปไปไปกดไป
แอกแอกเข้าไป
ชิว
ลงสีไหมอะอยากเล่นลงสีอะ
ไม่เอาดิเอาโดดดิโดดโดด
คนมันเยอะดี
โดดดิ
สวยสวยสวย เอ้ยพี่โดดช้าไปนิดนึงอะแต่ไม่เป็นไร
กดหมอบดิกดหมอบเลย
มอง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 
ไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
มอง
<laughs> ไว้กูคำนวณไปแล้วน้อง
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
คำนวณไปแล้ว
ไอ้เหี้ยขับแล้วกูขับแล้วแบบมือไม้อ่อนแรง
กูคำนวณไปแล้วไงมายดูกูไว้ไอ้เหี้ยไม่ถึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
นั่นไงสัตว์เอ้ยพี่ตีหนึ่งโคตรเยอะ
เฮ้ยตีมันมีตีหนึ่งมันมันโดดมาไม่ถึงเหมือนกัน
เฮ้ย
ได้ปืนแล้ว
ชิบหายแล้วมันเอาอาร์
อ่ะมาดิไอ้เหี้ยกูบัมกูบัมไอ้สัตว์มึงไหวกูเปล่ามึง
มันเอาอาร์เวกเตอร์
กูได้เกมกูสวยแล้ว
ไหวกูเปล่า
เออก็ได้เวกเตอร์
อ่ะกูนั่งด้วยไอ้เหี้ย
แค่นั้นแหละ
อ่ะมึงมาดิ
ระวังพี่ระวังไอ้สัตว์
โอ้ ไอ้เหี้ยกูกูแพ้กูแพ้ปืน เอ อาร์ โอ้
ไม่ไอจีนมึงดูกูจีน
กูใจกูแพ้นะ
มึงดูกูมึงดูกู
เฮ้ย
เดี๋ยว
มินิอูซี่เอา
ไม่ใช่ ไม่ใช่กูว่าไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
สวยพี่ มันแคมเหรออย่าบอกนะมันแคมเอามันไปนู่นเลยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยใครใครซ้อนด้านหลัง
กูกูกูซ้อนหน้ามันไอ้เหี้ยไม่มีปืน
skill cooldown อยู่
อ๋อ อ๋อ
ชิบหายแล้วพี่ทำไงดี
มีดมีดมีด มีดมีดอะมีดอะมีดอะ
เอาทำเหี้ยอะไร
หาย
ไอ้เหี้ยมันเกรียนกู
มีดบินเฮ้ยขับขับลงขับลง
เฮ้ยพี่พี่พี่
นี่ไงเหี้ยกระจอกไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยแม่งบัมกูไอ้สัตว์มึงเอาเหี้ยอะไรมา
ไอ้เหี้ยลงมาช่วยกูกูสาดทุบแล้วมันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง
ว้าวไอ้เหี้ยกูตาย
โอ้โหระดับตัวตึงตัวแบกไฮไลท์ไฮโล
ก็วิ่งเลยดี
ไอ้ชุบชุบไอ้ซันขึ้นมาชุบก่อนซัน
โอเคพี่มันเข้าไปตายเลยเอ้ยพี่อย่าทำแบบนี้มันสองตัวไม่ได้ระวังหลังโดนหลังแน่
ไอ้ซันมึงมีเหรียญสี่ร้อยไอ้เหี้ยมึงใช้เหรียญ
ไอ้ไอ้ไอ้ซันไอ้ไอ้ซัน
สวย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 
เฮ้ยพี่ระวังมี
ไป
สวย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 
สวยสวยเออ
ซ้ำซ้ำ
Double kill.
เจ๊เจ๊เจ๊ไอ้ซันไอ้ซันเอ้ยกูไม่ถอยแล้วกูไปกูไปร้านของ
แก เออไปไปต่อเลยไปต่อเลยอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อ้าว
ฮะ
อ้าว
เฮ้ยตรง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 ไอ้ซันตรงไอ้ซัน
ชิบหายแล้วพี่โดนโดนลูกหลอย
ไหวไหวไหว
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
พี่หลอยหลังได้หลอยหลังได้มันเจ็บอยู่ไม่มันไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย
โอ้ยของโคตร
หลอยหลังหลอยหลัง
ปาระเบิดใส่มัน สวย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 
เอ้ยเออสวย
สวย
สวยสวย
เอ้ยพี่มันโดนมันโดนไอ้เหี้ยมินิอูซี่ลากหัวอะไรพี่
ไอ้เหี้ย ไม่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 สวยแล้วไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว
มันมันขับเพื่อนชิบหายแล้วพี่
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวฟันเคี้ยว
เอ้ยมินิอูซี่พี่อย่าหาทำมินิอูซี่พี่เออฮะฮะฮะ
เฮ้ยกู พี่มาแล้วน้อง
ชิบหายแล้วพี่กูว่ากูว่าตีแตกแล้ว
สวยสวยสวยเราไหวไหวไหว
นั่นไง พี่มินิอูซี่มีใช้ก็ดีมีใช้ก็ดี
เกี่ยวแม่งเลยอย่าไปกลัวเหี้ยเออ
โอ้ไอ้เหี้ยตี
เอาเอากูกูเอากูเหลือคนเดียวตอนไหนแล้วก็ไม่บอกไอ้เหี้ยที่กูจะถอย
ไม่รู้